ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่โกโก้นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาชวนทำเซรั่มไว้ทาหน้าทำง่ายๆค่ะเพียงแค่มีวิตามินซีเราใช้ 1,000 มิลลิกรัมครึ่งเม็ดนะคะแล้วก็เจลว่านหางจระเข้ค่ะนำวิตามินซีมาบดให้ละเอียดและก็ใช้มือที่สะอาดนะคะหยิบเปลือกวิตามินซีออกให้หมดเลยนะคะวิตามินซีจะทำให้ผิวขาวใสช่วยลดความมันบนใบหน้าลดฝ้ากระจุดด่างดำสิวริ้วรอยและยังทำให้รอยแผลเป็นเนี่ยที่อยู่บนใบหน้าหรือว่าบนผิวของเราจางลงอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะก็บดให้ได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำกระปุกนะคะมาใส่เนาะก็นำเจลว่านหางจระเข้ค่ะเจลว่านหางจระเข้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวบรรเทาอาการระคายเคืองช่วยลดริ้วรอยแล้วก็จัดการกับสิวจุดด่างดำได้อย่างดีเลยขจัดรอยหมองคล้ำแล้วก็ช่วยลดอาการบวมแดงของผิวได้ด้วยนะคะในคลิปเนี่ยแม่ก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะใส่วิตามินซีเนี่ยลงไปก็กะกะเอานะคะ สามารถที่จะใส่ไปได้ทั้งครึ่งเม็ดเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่ทุกคนอยากได้เลยนะคะอันนี้แม่ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะเพราะว่าทำใช้เพียงแค่ 2-3 ครั้งเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะแต่ว่าเอาไว้ไม่เกิน7วันเนาะประมาณนี้คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะแล้วก็แนะนำว่าถ้าจะใช้เนี่ยให้ใช้ช่วงเวลากลางคืนนะคะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จทาโทนเนอร์เนาะแล้วก็ลงตัวนี้ได้เลยนะคะเซรั่มที่เราทำเองจากนั้นเพื่อนๆจะทาครีมมอยเจอไรเซอร์อะไรทับต่อไปก็แล้วแต่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแม่โกก็จะทาให้ชมที่แขนแบบนี้นะคะยังไงลองไปทำตามกันดูนะคะเพราะว่าลองทำแล้วรู้สึกว่าผิวเราจะกระจ่างใสขึ้นนะคะรอยสิวเนี่ยก็จะจางลงจริงๆเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ลองทำกันดูสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่โก้ด้วยนะคะใครที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ